ในบทที่ 8 นี้ก็จะเป็นเรื่องการหารทั้งหมดเลยนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ในการเตรียมความพร้อมนะครับ หาคำตอบในข้อ 1 นะครับ อันนี้คือตัวอย่าง 28 หาร 4 เท่ากับเท่าไหร่ เนื่องจาก 4 เนี่ยคูณกับ 7 ได้ 28 นะครับ ดังนั้น 28 หาร 4 จึงได้เท่ากับ 7 7 ก็คือตัวที่ อันนี้มี 28 อันนี้คือ 4 ตัวที่หายไปก็คือ 7 นะครับ คิดแบบนี้ก็ได้นะครับ คิดแบบนี้ก็ได้ 28 หาร 4 จึงเท่ากับ 7 นะครับ โอเค เราก็มาเริ่มทำกันได้เลยนะครับ ลุย 32 หาร 8 นะครับ 32 หาร 8 ครูเติมปากกานิดนึงให้มันใหญ่ขึ้น32 หาร 8 ได้เท่าไหร่ครับ เนื่องจากว่าอะไรครับ 8 คูณกับ 4 ได้ 32 นะครับ ดังนั้น 32 หาร 8 จึงเท่ากับ 4 นะครับ นักเรียนครับตัวเลข 8 4 32 จะมีความสัมพันธ์กันในด้านการคูณแล้วก็การหาร ถ้าเกิดวิธีสังเกตก็คือ 32 เนี่ยหาร 8 เนี่ย ตัวเลข 32 มีแล้ว ตัวเลข 8 มีแล้ว ตัวเลข 4 ยังไม่มี อ้าว เติมเข้าไปเลย จัดไปนะครับ นี่คือวิธีคิดแบบง่ายๆ it's a baby นะครับ โอเค ทีนี้อะไรนะครับ อะไรหารด้วย 7 เท่ากับ 9 เราก็เอา 7 คูณ 9 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 7 9 ขอโทษนะครับ 7 คูณ 9 ก็เท่ากับ 63 นะครับ ดังนั้น 63 หาร 7 ก็ได้เท่ากับ 9 โอเคนะครับ ในข้อ 3 นะครับ หารอะไรหารด้วย 5 เท่ากับ 7 นะครับ เราก็เอา 5 คูณ 7 เข้าไปเราก็จะรู้เองนะครับ 5 คูณ 7 เท่ากับ 35 ดังนั้น 35 ไอ้ก้อนนี้แหละ มันก็คือตรงนี้นะครับ 35 หาร 5 มันก็เท่ากับ 7 นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับข้อ 4 48 หาร 6 ได้เท่ากับ 6 ก็คือก็เหมือนกับว่าเอา 6 เนี่ยคูณอะไรได้ 48 6 คูณ 8 ได้ 8 ตัวเลข 8 เป็นตัวเลขใหม่เอี่ยมอ่องนะครับเราก็ ใส่ตรงนี้เลยนะครับ48หาร8ก็ได้เท่ากับ6นะครับ27กับ9 27หารอะไรได้9นะครับเราก็เอา 9คูณอะไรได้27นะครับ9คูณอะไรได้27 9ก็คูณ3ได้27นะครับ ดังนั้นตัวเลข3เป็นตัวเลขที่ ดึงลงมาเลยนะครับปูดปาด8นะครับปูดปาดนะครับโอเค ง่ายไหมครับ ถัดมานะครับ ถ้าง่ายเราก็ทำต่อถ้ายากเราก็ไปพักแป๊บหนึ่งแล้วก็มานะครับ8คูณ อะไรหาร8ได้7นะครับก็คือ8คูณอะไรได้7นะครับ ขอโทษ8คูณ7ได้เท่าไหร่8คูณ7ก็ได้56นะครับเราก็ใส่ตรงนี้56เลยนะครับ อะไรหาร4ได้9เราก็เอา4คูณ9ได้เท่าไหร่4คูณ9ก็ได้36สังเกตนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเลขที่ใหญ่มากตัวเลขที่ใหญ่นะครับ ดังนั้น36ก็คือตัว ที่เราจะเขียนลงมานี่นะครับ36หาร4เนี่ยมันก็เท่ากับ9นะครับ72หารอะไร ได้9นะครับ72ก็เหมือนกับ9เนี่ยคูณอะไร แล้วได้72นะครับ ก็คูณ9คูณ8นะครับ คูณ8เพราะฉะนั้นไอตัว8เนี่ยก็คือตัวที่ เอา72หารด้วย8มันก็จะได้9นะครับ45หารอะไร ได้ หารอะไรได้5นะครับก็เหมือนกับเอา5คูณอะไร แล้วได้5คูณอะไรแล้วได้45นะครับ เราก็เอา5คูณ9นั่นเองนะครับ5คูณ9ซึ่ง9คือตัวที่หายไปแล้วก็เติมตรงนี้นะครับนักเรียน ครูอาจจะเขียนแบบนี้นะครับซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับในห้องเรียนนะครับนักเรียนก็ทำตามคุณครูในห้องนะครับเดี๋ยวไม่งั้นโดนตีตูแตกนะครับ โอเคต่อมานะครับข้อ10นะครับ43หาร5เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่า5เนี่ยคูณ8บวก3เท่ากับ45เพราะว่า5คูณ8มันเท่ากับ40นะครับ แล้วก็ แล้วก็บวกกับเข้าไป3ก็ได้43ดังนั้น43หาร5ก็ได้8แล้วก็เศษ3นะครับนักเรียน อันนี้เริ่มมีเศษแล้วนะครับเราอาจจะคิดช้าลง ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ26หารด้วย4ก็คือ4คูณอะไร ได้26นะครับ4คูณ6ได้24แล้วมันก็บวกอีก2มันก็ได้26ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่า26หาร4ก็ได้นะครับ6แล้วก็เหลือเศษอีก2นะครับโอเค เราจะทำช้าลง อีกสักนิดหนึ่งนะครับจะได้ถูกต้องแม่นยำนะครับ18หารด้วย3ก็คือ3คูณ6ได้18นะครับ อันนี้มัน3คูณ6ก็ได้18เลยนะครับ นี้ถ้าเกิดเราดูวิธีทำก็ โอเคนะครับก็คือมันลงตัวนะครับนักเรียนมันลงตัว เราก็ได้3 18หาร6เราได้6เหลือเศษ0นะครับ เหลือเศษ0คือถ้าเกิด โอเคเหลือเศษ0หรือจะบอกว่าอีกแบบหนึ่งว่าได้6เราเวลาเศษ0เนี่ยบางทีเราก็ไม่เขียนนะครับบางทีเราก็เขียนก็แล้วแต่ว่าหนังสือนะครับหรือตำราที่เราใช้นะครับนักเรียน หรือคุณครูบอกให้เราเขียนอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เพื่อเน้นย้ำความสำคัญนะครับ35หารด้วย6คือเท่าไหร่นะครับ ก็ดูว่า6คูณอะไรได้35 6 5 30 6 6 36ถ้าเกิดเอา6คูณ6มันได้36มันเกินก็ต้องเอาแค่6คูณ5ได้30นะครับ30แล้วก็บวกไปอีก5มันก็กลายเป็น35นั่นเองนะครับนักเรียน เราก็จะได้ตรงนี้นะครับ ดังนั้น35หารด้วย6ก็จะได้5นะครับเรียนดูตรงนี้นะครับได้5นะครับ แล้วก็เศษก็คือตรงที่มันบวกนะครับเศษก็คือตะแวว5นะครับ ได้5เศษ5เลยนะครับ อันนี้ก็ข้อนี้ก็ได้6นะครับเอา6ดึงลงมาตรงนี้นะครับอันนี้วิธีสังเกตนะครับนักเรียน ทีนี้ในข้อ2เนี่ยเป็นเรื่องโจทย์ประเภท สัญลักษณ์นะครับเป็นเรื่องโจทย์ประเภทสัญลักษณ์ ห้องเรียนมีเก้าอี้นะครับมีเก้าอี้อยู่49ตัวนักเรียนสนใจที่ตัวเลขนี้นะครับแล้วก็จัดเป็นแถวแถวละ7นะครับแถวละ7ตัว จะได้เก้าอี้กี่แถว นักเรียนก็เอา49เนี่ยหาร7แล้วมันก็จะได้คำตอบเป็น ว่าได้กี่แถวนะครับ นักเรียนมองแค่ตัวเลขตัวนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเอฮะมาหารกันนะครับ ก็คือ49ประโยคสัญลักษณ์ก็คือประโยคสัญลักษณ์ก็เอาเฉพาะตัวเลขมาแล้วก็เครื่องหมายมานะครับ แล้วก็เท่ากับ7นะครับ ได้เก้าอี้7แถวนะครับ โอเคนะครับอันนี้เราก็มองตรงนี้ครับตัวเลขครับมะนาว24ผล จัดใส่ถุงปด4ถุงนะครับจะเอหารกัน มันจะได้เท่าไหร่ ก็ จัดมะนาวได้ถุงละกี่ผลนะครับนักเรียนก็เอา24หาร4นะครับเท่ากับ6ผล เพราะว่า4คูณ6มันเท่ากับ24นะครับ แม่จัดมะนาวได้ ถุงละ6ผลนั่นเองนะครับนักเรียน ข้อ3ร้านค้ามีกุหลาบสนใจตัวเลขนะครับ57แล้วก็จัดเป็นช่อช่อละ8ดอกนะครับกุหลาบก็จะเป็นช่อ1 2 3 4 5 6 7 8ระวังโดนหนามตำนะครับอย่าไปถือมันนะครับ <laughs> ก็คือ57นะครับ เราก็หารด้วย8นะครับ ก็คือแบ่งว่า มีช่อละ8ดอกมันจะได้กี่ช่อกันนะ ปรากฏว่า8 8 5 40 8 6 4 8 6 8คูณ6ได้48 8คูณ7ได้56 8คูณ7 56แล้วถ้า8คูณ8มันก็เป็น64ดังนั้นเราจะต้องเอา8คูณ7นะครับ ก็คือมันก็ได้7ได้7นะครับ8คูณ7ครูเขียนอย่างนี้นะครับ8คูณ7ได้56นะครับ มันก็จะเหลือเศษ1นะครับ แล้วก็มีเศษ1นะครับ มันก็จะได้เศษ1มันถึงจะเป็น57นะครับ ดังนั้นก็จะได้7ช่อแล้วก็มีเศษ1ดอกนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับเศษมันเสียดายนะครับ <laughs> <laughs> โอเคนะครับ คุณยายจ้า มีขนมจ้า26ชิ้นจ้า แล้วให้หลาน3คนจ้า คนละเท่าๆกัน หลานจะได้ขนมคนละกี่ชิ้นนะครับ นักเรียนก็นี่เลย26หาร3นะครับ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ3 1 3 3คิดอย่างนี้ว่า3 5 15อันนี้ครูเขียนให้ดูนะครับ3 6 18นะครับ3 7 21นะครับ3 8 24นะครับนักเรียนก็เอาที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ3ถ้าเกิด3 9 3คูณ9มัน27 3คูณ9มันเกินเราก็ต้องเอา3คูณ8นะครับนักเรียน เอา3คูณ8ก็คือ24ก็จะได้8แล้วเหลือเศษเท่าไหร่มัน24แล้วก็เหลือเศษ2นะครับนักเรียน เหลือเศษ2นะครับอันนี้คือคำตอบ ครูตีกรอบไว้ให้ก่อนนะครับอันนี้ ก็จะได้ขนมคนละ8ชิ้นนะครับ8ชิ้น แล้วก็เหลือเศษก็มาใส่ตรงนี้เศษ2ชิ้นนะครับเศษ2ชิ้น โอเค ครูอาจจะเขียนอะไรไม่สวยงามนะครับนักเรียนแต่ว่าก็พยายามจะอธิบายให้มันชัดเจนนะครับ